สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับใน channel สวัสดีครับผมเนสเพชรยนต์นะครับต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ TOYOTA FORTUNER ของเรามาสุดลูกหูลูกตาอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวก PPV นะครับ ก็ต้องบอกว่ารถเข้ามาเยอะมากนะมีตั้งแต่ปี 10 13 15 16 18 19นะครับแล้วก็เป็นปี 21 นะตัวนี้เลย Legender นะครับเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะครับ คันสีดำคันแรกนะครับเป็น TOYOTA FORTUNER Legender นะครับ 2.8 ขับ 4 นะครับ ราคา 1,599,000 บาทนะครับ 1599 นะครับ 1599 เท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะ เปิดตัวป้ายแดงอยู่1.8 ล้านนะครับสำหรับตัว Legender โฉมนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ไมล์30,000นะไมล์30,000นะครับ อันน่าจะเป็นรถที่เจ้าของเดิมออกไปแล้วผ่อนไม่ไหวนะ เพราะว่าอุปกรณ์ตกแต่งข้างในนี่มาครบหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคิ้วนะฝากระโปรงนะครับ คิ้วท้ายนะครับ scuff plate อะไรต่างๆ พรมกระดุมเข้ารูป diamond cut มีให้หมดเลยสำหรับคันสีดำนะครับ1,599,000 บาทนะครับ ส่วนคันถัดมานะครับ คันนี้ก็เป็นตัว Sigma 4 เหมือนกันนะ คันนี้เป็นปี 2018 นะครับ เป็นสีดำนะครับ เป็นตัว Sigma 4 นะครับ คันนี้สีดำรถสวยๆเลยนะ ถ้าใครสนใจนะครับ PPV รุ่นไหนนะครับ แคปหน้าจอมาแจ้งผมได้เลยนะครับ คันนี้ปี 18 ราคา 1,100,000 บาทถ้วนนะครับ เป็นปี 18 2.8 Sigma 4 นะครับ1,100,000 บาทถ้วนนะครับ คันนี้ 1599 นะครับกับ Legender สีดำนะครับ คันนี้เป็น TRD Sportivo นะครับ ตอนแรกที่เป็นทะเบียน 3 ตัวต่างจังหวัดนะ ตอนนี้เปลี่ยนทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น TRD Sportivo นะครับ ปี 2018 นะครับ 1,170,000 บาทนะครับ คันนี้เป็นตัว 2.8 ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ก็มีชุดแต่งมารอบคันเลยนะครับ จากเดิมที่เป็น TRD Black Top อยู่แล้วนะ แต่งเพิ่มมาอีกนะ เป็นชุดกันชนนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ รู้สึกจะเป็นของสำนักเซอร์คอนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ คันนี้ 1,170,000 บาทนะครับ 2.8V นะครับ รถสวยๆเลยนะ PPV เรามีเยอะนะครับ คันนี้ก็เป็นปี 2016 นะครับ รถหน่วยงานนะครับ ต้องบอกว่ามาทุ่มๆเลยนะ เราก็เติมอยู่ตลอดนะ คัน 2 คัน คัน 2 คัน เราเติมเข้ามาตลอดนะครับสำหรับตัว Fortuner ของเรา นะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 840,000 หรือ 859,000 บาทนะครับ เป็นสีบรอนซ์นะครับ เลขไมล์130,000นะครับ ทะเบียน 5651 นะ รถสวยๆนะครับ ส่วนคันนี้นะเป็นปี 18 นะครับ เป็น 2.4 ขับ 4 นะครับ 2.4 ขับ 4 คันนี้ราคา 1,50,000 บาทนะครับ กลมกลืนมากเลยนะ เพราะอยู่กับปี 16 นะครับ เพราะว่าตัวรถ body เนี่ยเหมือนกันหมดนะครับ จะต่างกันแค่ตัว เกียร์ที่เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อ แล้วก็ปี 2018 นั่นเองนะครับ คันนี้ปี 18 2.4 ขับ 4 1,050,000 บาท นะครับ เลขไมล์ก็วิ่งไป 85,000 กิโลนะครับสำหรับคันนี้นะ 85,000 กิโล นะครับ ส่วนคันนี้นะครับ 849,000 บาทนะครับ 849,000 บาทกับ TOYOTA FORTUNER 1266 คันนี้ 849 นะครับ เป็นเครื่อง 2.4V นะครับ ปี 16 นะครับ เลขไมล์แสนต้นๆนะครับ ใครสนใจคันไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับเป็น 2.8 นะครับ TRD Sportivo นะครับ ขับเคลื่อน 2 ล้ออีกเช่นเคยนะครับ เรามี 2 คันนะ 2.8 ขับ 2 นะ TRD นะครับ คันนี้เป็นตัวเดิมๆนะ กันชนหน้ายังไม่ได้เพิ่มเติมอะไร นะครับ คันนี้1,200,000 บาท คันนี้เป็นปี 18.19 นะครับ TRD Sportivo Black Top นะครับ1,200,000 บาท คันนี้ปี 18.19 นะครับ รถสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ มีเยอะมากนะครับ หน้าชงหน้าแชมป์เรามีนะครับ หน้าชงหน้าแชมป์เรามี นะครับ คันนี้6คันนี้ราคา 599,000 บาท นะครับ 599,000 บาท นะครับ หน้าแชมป์นะครับ ปี 13 นะครับ ไมล์ 200,599 นะครับ คันนี้สีดำสวยๆ เลย มีกันชนแคลรี่บอยมาให้ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นปี 16 เหมือนเดิมนะ เป็นปี 16 ที่จอดเรียงรายอยู่ ราคาเริ่มต้นก็ 849 859 869 แล้วแต่เลขไมล์ นะครับ หรือจะเป็น m ิ X ก็มีนะ เป็น m ิ X ก็มี วันนี้ที่มาถ่ายอัปเดตกันเพราะว่าอยากให้ดูตัว TRD Sport เรามีเยอะนะฮะ ตัว TRD ขับ 4 เราขายไปแล้วนะครับ เหลือแต่ TRD ขับ 2 2 คัน นะ คันนี้ที่บอกว่ามีชุดแต่ง นะ เป็น TRD Sport Black Top แล้วยังมีชุดแต่งมาอีก คันนี้ 1,170,000 บาท นะครับ 1,170,000 บาท สีขาวมุกนะครับ หลังคาดำ นะครับ อันนี้ก็ที่เป็น 2.8 Sigma 4 นะครับ 1,100,000 บาทถ้วนนะครับ เป็น 2.8 ขับ 4 ปี 18 นะครับ แล้วก็มีที่เข้ามาใหม่ก็จะเป็นตัว Dionic นะครับ เป็นตัว Dionic เป็นตัว 1.9 Dionic ปี 19 นะครับ ราคา 929,000 บาท นะครับสำหรับคันนี้นะ รถสวยๆ เลยเป็น PPV น่าใช้มากนะ ตอนนี้เรามีรถเข้ามาค่อนข้างเยอะนะ ตัวนี้เป็นขับ 4 นะครับ 699 เป็นขับ 4 ปี 14 นะครับ 699 นะครับ กับ Isuzu Mu X 3.0 4WD นะครับ คันนี้เป็น Dionic คันเมื่อสักครู่เป็นปี 14 นะครับ เป็นเครื่อง 3,000 คันขาวอันนี้ <coughs> คันขาวอันนี้เป็นเครื่อง 1.9 นะครับ เป็นตัว Dionic Blue Power นะครับ รถสวยๆ นะ นี่รถเต็มไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ PPV เราเข้ามาเยอะนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะครับ รีบติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้ นะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ เรามีตั้งแต่ปี 10 นะครับ ปี 13 นะครับ ปี 17 เอ้ย ปี 18 ปี 18 จะมีอยู่ 3ปี 18 มี 4 คัน นะครับ แล้วก็คันสุดท้ายเข้ามาใหม่ก็เป็น Legender นะครับ 2.8 Sigma 4 Adaptive Cruise Control นะครับลำโพง 10 จุดนะครับ เป็น Kick Sensor นะ สีดำคันนี้นะ รถสวยๆ เลย ลูกค้าท่านใดสนใจคันไหนก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 ครับ ขอบคุณครับ